ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มามื้อนี้มาเอามีเมนูมามีเมนูอะไรน้องดาววันนี้
เมนูอะไร
เมนูอะไรน้องพลอย
ตำสไบนาง
ตำสไบนางตำผ่าขี้ริ้วครับผมครับตำผ่าขี้ริ้วหรือว่าสไบนางนั่นเองเนาะเขาสิตำแบบคล้ายๆตำบักฮุ่งครับผมตำบักฮุ่งแต่ว่าใส่วัตถุดิบเป็นสไบนางแทนครับพี่น้องครับ
กับ
ครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งครับวิธีการตำว่ามันสิแซ่บบ่ให้น้องดาวตำให้กินครับมื้อนี้ครับน้องดาวฝีมือเป็นจังได คิดว่าสิแซ่บบ่
แซ่บแน่นอน
อร่อย
100% บ่
99%
อีกเปอร์เซ็นต์หนึ่งเพื่อหยัง
เพื่อกูมัน
ฮะอีก1%เผื่อไว้อะไรน้องพลอย
เผื่อไว้ไม่อร่อย
โอ้โหเอา อีก1%เผื่อเล็บหลุดเด้อพี่น้องเด้ออาจจะเล็บหลุดได้ครับเดี๋ยวมารอรับชมครับผมครับ อ่ะเรียบร้อยแล้วครับบัดนี้มาเข้ามาเบิ่ง
ใส่น้ำปลาร้านะคะ
เอาน้ำปลาร้าก่อนเนาะน้ำปลาแดกกันนะครับผม ตำพริกแล้วๆก็ใส่น้ำปลาแดกลงไป โอ้เบิดเลยครับพี่น้องครับ
นัวนัว
นัว
เอานัวนัวเลย
ใส่มะนาวต่อเลยนะคะ
แล้วหอมแดงอ่ะก็ใส่ทีหลังเหรอ
เห็นมังนาวเราน้ำลายแตกพี่น้องเลย
หั่นไหม
เลยฮัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ระวังมือระวังมือ
จะคว่ำ
หั่นไหน
กับมือเนื้อหวาน ในความเมียม
กลิ่นหอม
ใส่หมดเลยเหรอ
เพราะมันกินมาอำเปิ้ลนักเผยเขามาแถง
เอา ครับ ใส่ผักลงไป มี
กุเล็กกุเล็ก
ใส่ยังอีก พอแล้วเนาะ
พอแล้ว
ชิมก่อนนะ ชิมแล้ว
กามาเนิบ
เป็นยังไงเนี่ย กับเบิ้งน้ำยำน้องดาวครับผมปลาตัวสีสันพี่น้องเอ้ย
ลงแม่
เดี๋ยวเขาจะเอาน้องดาวเทียบวิธีใดเอาคุกใส่นี่ได้ปะ
คลุกใส่เลย
คุกมันหน่อยครับพี่น้องครับคุกหน่อย เดี๋ยวให้สองสาวเขาคุกใน ถ้วยได้เนาะในกระมังใหญ่นั่นแหละครับ เบิ่งสีสันว่ามันสิออกมาเป็นยังไง สิผ่านบ่ เป็นตะได้บ่ครับนี่ลูกเขย เอา ปาดโถสีสันพี่น้องเอ้ย มันก็คล้ายๆยำน่ะเด้อครับแต่ว่า เพียงแต่ว่ามันเป็นน้ำปลาร้าคล้ายๆเฮาแบบปรุงคล้ายๆ ตำบักหุ่งบ้านเฮาครับพี่น้องครับ
น่าอร่อย
ปาดน้ำลายแตกครับคนไทยก็ได้
น้ำลายแตกแล้วอะ
ชิมได้เลยอ่ะ
อ่ะลองเบิ่งลองซิมเบิ่งครับสองสาว
ใจมือเลยเลยไหม
ได้
อืม
เป็นยังไงบ้าง
อืม
ปาดโถ
อร่อย
อืมอร่อยอร่อย ลองชิมตีนไก่ดู
ก็หมอโจมาเหมียน
เขาเรียกอะไรนะตีนเหรอ
ใช่ไหม
เขาเรียกอะไร
ไม่รู้
เอ้า
เขาเรียกเล็บมือนาง
อ๋อ
เป็นไง
อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อย
สุดยอดเลยได้เลียนิ้วครับพี่น้องครับ
ข้าวเหนียวเอาเข้ามาหน่อย
เดี๋ยวเราต้องหาคนพิสูจน์ก่อนครับเพราะว่าเป็นฝีมือเพิ่นเองเนี่ยเพิ่นอาจสิบอกว่า
ขอเพิ่มมะนาวอีกนิดนึง
แซ่บ
แซ่บแล้ว
แต่ว่าต้องหาคนพิสูจน์ครับผมหาลุงหาป้าแถวนี้แหละลองพิสูจน์เบิ่งเนาะ ว่าสิผ่านบ่พี่น้องเอ้ย
ขอเพิ่มความเปรี้ยวอีกนิดหน่อย
อ้าวบ่มั่นใจแล้วครับเพิ่นวางซั่นบ่หันเพิ่นซิมเองเนี่ยเพิ่นว่าแซ่บอะ บัดนี้เพิ่มแล้วครับบัดนี้
เพิ่มแล้วนิดหน่อย
เอาซิมไป ครับ
ขาดเปรี้ยวนิดหน่อย มีกับข้าวนี่
ที่เด็ดเลย
อร่อยอ่ะ
รับรองว่าเล็บหลุดแน่นอนครับพี่น้องครับ
ดูดจนนิ้วหลุดอะ
เอ้ยเล็บมันแล้วสิหลุดหลายเอ้ย
เออไม่มันไม่เหนียว
แซ่บบ่ เอาเดี๋ยวผมสิหาคนมาซิมเด้อครับบัดนี้เด้อ ว่าสองสาวนี่สิผ่านบ่ผ่านเนาะ เอา ผมหาคนซิมได้แล้วพี่น้องเอ้ยมาลองเบิ่งว่า มาพิสูจน์ฝีมือสองสาวครับว่าสิผ่านบ่ผ่านนะมื้อนี้สิได้บ่เนาะผัวคิดว่า เอาพ่อลุง ซิมเบิ่งนะ
อ่ะ
ชิม
ซิมเบิ่งว่าแซ่บบ่แซ่บ
แฉบว่าแฉบเออแฉบว่าแฉบนะวะ
น้ำแซ่บ
ปา ตัวแซ่บแท้บ่
เออ
อืมยกเนี้ย
แท้บ่
แซ่บ
โอ้สุดยอดครับแสดงว่าผ่านเด้อครับพี่น้องเด้อ แสดงว่าผ่าน ได้อยู่ได้การอยู่ครับมาบัดนี้สิได้ลงมือแล้วครับตั้งวงแล้วครับบัดนี้เพิ่นเฮ็ดสู่กินเนาะ เฮ็ดสู่น้าบ่าวกินครับผมเอามาลองซิมเบิ่งบัดนี้ครับ